นางสาวจุไรรัตน์อ่อนมุข เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ภูมิลำเนา อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านพรุตะเคียน อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษก อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกวิทยาศาสตร์เคมี มหาวิทยาลัยทักษิณ ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติการรับราชการ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข้ารับบรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนถาวรานุกูล จังหวัดสมุทรสงคราม สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนศรียาภัย จังหวัดชุมพร ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสวีวิทยา อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลโล่รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลโล่รองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นจากเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษา จังหวัดชุมพรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงาน ในขณะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสวีวิทยา ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษา เข้ารับและผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีระดับสามดาวร่วมดำเนินการบริหารจัดการศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ ทำให้โรงเรียนสวีวิทยาได้รับแต่งตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นโรงเรียนแกนนำการใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเป็นห้องเรียนเพื่อการจัดการเรียนรู้เชิงรุกบูรณาการหลักสูตรสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเยี่ยม ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาได้เข้าร่วมการพิจารณาคัดเลือก สถานศึกษาต้นแบบการแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาวิชาชีพ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนการจัดการศึกษา โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะสมรรถนะคุณลักษณะที่พึงประสงค์รวมถึงทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดบรรยากาศแหล่งเรียนรู้ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับทั้งความรู้ควบคู่คุณธรรม ให้ได้เติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป